สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ร่างกายของเราเป็นเพียงสิ่งที่สะท้อนความต้องการภายในออกมาภายนอกให้คนได้เห็นนะครับ ชีวิตของเราผู้เชื่อจำนวนมากที่บัพติศมาตายร่วมกันกับพระเยซูคริสต์แล้ว แต่ตัวเก่าของเรามันอยากจะฟื้นขึ้นมาเสมอนะครับ เมื่อมีแรงกระตุ้นต่างๆ ยิ่งเป็นเรื่องที่เราอ่อนแอนั้น เรามักจะมีคำพูดแบบนี้เสมอนะครับว่า แหม ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็ <laughs> นี่คือคำพูดที่สะท้อนว่าตัวเก่านั้นอยากจะฟื้นคืนชีพนะครับ แต่ในความคิดของผม แค่เราพูดประโยคนี้นะครับ เราก็ฟื้นมาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราคิดจะทำแล้วนะครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่เก้า ข้อ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกที่วิ่งแข่งนั้นก็วิ่งด้วยกันทุกคน แต่คนที่ได้รางวัลนั้นมีเพียงคนเดียว จงวิ่งเหมือนผู้ที่ชิงรางวัลให้ได้ ส่วนนักกีฬาทุกคนก็จงควบคุมตนเองในทุกด้าน พวกเขาทำเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยได้ แต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงโรยเลย ดังนั้นข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยไม่มีเป้าหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนอย่างนักมวยที่ชกลม แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ที่ตัวเก่าของเราจะไม่คลานลงมาจากไม้กางเขน รางวัลนั้นเป็นของพวกเราที่มีความเชื่อในพระเยซู ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะฝึกฝนที่จะควบคุมตนเองให้พร้อมในทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน เพียงแค่ไปสวรรค์ หรือการได้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าครับ พี่น้องครับ พวกเราที่มีความเชื่อแล้ว ยังคงใช้การได้อยู่ไหมครับ ขอพระเจ้านำให้เราตายกับพระคริสต์จริงๆนะครับ ถูกตรึงไว้ร่วมกับพระองค์ ให้เราอยู่เพื่อพระคริสต์ ถึงแม้จะเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ ให้เราอยู่จนได้รับรางวัล ขอพระเจ้าเมตตาพวกเรานะครับ ที่แรงกระตุ้นความอ่อนแอต่างๆ จะไม่สามารถมีชัยหรือมีอำนาจเหนือร่างกายที่อ่อนแอของเราได้นะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาและยกโทษกับพวกเรา ในวันที่เราอยากจะฟื้นกลับขึ้นมา เพราะว่าเราได้ตายแล้วและถูกตรึงไว้กับพระองค์บนไม้กางเขนแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราอยากจะเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานและเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่จะได้เข้าสวรรค์ และขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีชีวิตที่เลียนแบบจากพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ในวันเวลาในความต้องการของเราขอเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะที่เราจะต้องการแบบเดียวกับพระองค์ที่เราจะมองพระองค์และอยากจะเหมือนพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เรามอบวันเวลาของเรามอบชีวิตของเราและมอบทุกความต้องการของเราไว้กับพระองค์ ขอทรงโปรดนำด้วยขอพระวิญญาณของพระองค์จะนำเราเพื่อจะรู้ว่าวันนี้เราไปผิดทางหรือไม่ แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปโดยกำลังที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์เมตตาเราด้วยเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ